ภารกิจนี้เรามาตามหาเฮเลนาตุชีครับผม ซึ่งเฮเลนาตุชีเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเป็น ใครสักคน โอเคครับ เราต้องตามหานะครับ part ที่แล้วเราไปสั่งสอนฟิกเกอร์ครับ part นี้เราก็ต้องมาสั่งสอนต่อไปครับ ไปครับ เราต้องรีบฮะ เราต้องรีบ ต้องรีบ มา รีบ ต้องรีบครับ อุ้ย อะไรอะ10 ล้อ 10 ล้อ ยังพอดียังไม่ว่าง ถ้าว่างเดี๋ยวจะเล่นด้วย เดี๋ยวจะมาสั่งสอนนะ ไป ทีนี้เราก็รอแบบเท่ๆ อุ๊ย อย่า โอเค ไปครับ ไป เป็นระเบิดไปครับ แล้วก็ไปรอในรถ เบิดมาแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตายหมด เรียบร้อยครับ มันโทรเรียกกำลังเสริมมาแล้วครับ เราจะหนีทางเลือกครับ โฟกัสช่วย โฟกัสนี่ของชอบเลยนะในการหลบหนี อีชึบ ของชอบเลยฮะ part นี้จบเร็วครับ เพราะว่าต้องทำให้ part จบเร็วแล้ว เพราะอัพโหลดไฟไม่ไหวแล้ว part ใหญ่เกินไปครับ โอเคครับ จบแล้วครับ จบแค่นี้แหละครับ
No more prison
จบครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Find a way.